ผักผลไม้บางชนิดนะครับ แค่ปอกเปลือกทิ้งไว้ ไม่ทันไรก็กลายเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ยไม่น่ากินทุกทีเลยครับ ที่เป็นแบบเนี้ยเพราะอะไรนะ เหตุที่เนื้อของผักหรือผลไม้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลหลังปอกเปลือกทิ้งไว้นั้น เป็นเพราะที่ผิวมีสารฟีนอลเคลือบอยู่ครับ สารฟีนอลจะทำหน้าที่เหมือนกำแพง ป้องกันไม่ให้อากาศเข้าไปทำลายเนื้อผักผลไม้ได้ครับ แต่ว่าสารชนิดนี้เมื่อสัมผัสกับอากาศก็จะทำปฏิกิริยา แล้วก็เปลี่ยนสีผิวของเนื้อผักผลไม้ ให้กลายเป็นสีน้ำตาลนั่นเองล่ะครับ เราสามารถป้องกันไม่ให้ผักผลไม้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้ โดยการนำผักหรือผลไม้ที่ปอกเปลือกแล้ว ไปแช่ในน้ำผสมเกลือหรือน้ำมะนาวครับ เกลือและวิตามินซีจากมะนาวจะไปเคลือบผิวของผลไม้ ไม่ให้ทำปฏิกิริยาโดยตรงกับอากาศ สีของผลไม้จึงน่าทานเหมือนเดิมเลยล่ะครับ ผลไม้ที่ทานได้ทั้งเปลือกนะครับ ส่วนใหญ่สารอาหารจะอยู่ที่เปลือกครับ ดังนั้นทางที่ดีแล้วครับ แค่ล้างให้สะอาดแล้วก็ทานทั้งเปลือกจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับ